เปิดอาณาจักรมาดามแป้งนวลพรรณ เจ้าหญิงบนสนามหญ้า ยกให้เป็นอีกหนึ่งผู้หญิงที่แกร่งและเป็นเบื้องหลังความสำเร็จให้กับประเทศและทีมชาติไทยอย่างมาก สำหรับการแข่งขันอาเซียนคัพที่ผ่านมาได้ นางนวลพรรณ ล่ำซำ หรือมาดามแป้ง นักธุรกิจหญิงเป็นเจ้าของทรัพย์สินมูลค่ารวมกว่า สี่พันหกร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านบาท โดยเธอเป็นผู้สะสมทั้งเครื่องเพชร นาฬิกาหรูและกระเป๋าแบรนด์เนม ซึ่งมีมูลค่ารวมกันกว่า หนึ่งพันหกร้อยสิบสาม ล้าน เฉพาะรายการทรัพย์สินอื่นๆของมาดามแป้ง แบ่งออกเป็น สาม รายการสำคัญได้แก่ เครื่องประดับนาฬิกาและกระเป๋าหรู สุภาพสตรีรายนี้เป็นเจ้าของเครื่องประดับอัญมณีเพชร สามร้อยห้า รายการ มูลค่ารวม หนึ่งพันสามร้อยสี่จุดห้า ล้านบาท ในจำนวนนี้เป็นต่างหูถึง หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด รายการ มาดามแป้งยังครอบครองแหวนไว้ถึง สามสิบหก รายการ ไม่นับรวมที่เป็นเซต โดยวงที่ราคาแพงที่สุด สี่สิบจุดสอง ล้านบาท เป็นแหวนเพชรทรงกลมเม็ดเดี่ยว สิบ กะรัต รองลงมาคือแหวนเพชรทรงหยดน้ำ สิบ กะรัต มูลค่า ยี่สิบห้า ล้านบาท และแหวนเพชรทรงสี่เหลี่ยมเม็ดเดี่ยว สิบ กะรัต มูลค่า ยี่สิบสองจุดเจ็ด ล้านบาท นวลพรรณ ล่ำซำ ผู้จัดการทีมชาติไทย ออกมาให้สัมภาษณ์กับกองทัพสื่อมวลชนสายกีฬา ถึงความสำเร็จของทัพช้างศึก ที่สามารถคว้าแชมป์ เอ เอฟ เอฟ Mitsubishi Electric Cup สองพันยี่สิบสอง ได้ตามเป้าหมายอย่างลุล่วง พร้อมกับเป็นแชมป์อาเซียนสมัยที่ เจ็ด มากที่สุดในย่านนี้ และยังเป็นโทฟี่อาเซียนหนที่สองของมาดามแป้งสองสมัยติด นับตั้งแต่เข้ามาเป็นผู้จัดการทีมทัพช้างศึกอีกด้วย มาดามแป้งกล่าวว่า ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แป้งรับตำแหน่งผู้จัดการทีมชาติไทย และนำถ้วยนี้มามอบให้เป็นของขวัญปีใหม่เมื่อครั้งที่แล้ว ส่วนปีนี้ก็เป็นปีที่ยากลำบาก จะบอกว่าวันนี้เป็นวันที่ สี่สิบเอ็ด ที่เราเก็บตัวแม้ไม่ใช่ฟีฟ่าเดย์ แต่แป้งก็ต้องขอขอบคุณสโมสรที่ปล่อยตัวนักเตะมาให้ ซึ่งนักเตะหลายคนก็เป็นนักเตะหน้าใหม่ที่มาติดทีมชุดนี้ แป้งดีใจที่ได้อุ้มธีราทรบุญมาทันมาเป็นกัปตันทีม เราเองต้องยอมรับค่อนข้างหนักใจ แต่ไม่ทราบว่าจะรักษาแชมป์รายการนี้ไว้ได้นานแค่ไหน ผ่านมาทุกเส้นทางก็ต้องขอบคุณนักกีฬาทีมชาติไทยชุดนี้ทุกคน ทั้ง ยี่สิบสาม คน ขอบคุณทีมสตาฟโค้ช ขอบคุณมาโน่ และก็ขอบคุณแฟนบอลผู้เล่นคนที่ สิบสอง ทุกคน ตั๋วทีมชาติไทยในเกมนี้ขายหมด สองหมื่น ใบ ซึ่งเป็นบรรยากาศที่แป้งคิดว่าผู้เล่นคนที่ สิบสอง ที่แป้งพูดมาตลอดเวลา อยากเห็นบรรยากาศแบบนี้ อยากเห็นถ้วยนี้ในบ้านเราได้แชมป์ถ้วยนี้เป็นแชมป์อาเซียนครั้งที่ เจ็ด จากการแข่งขันทั้งหมด สิบสี่ ครั้ง แป้งคิดว่าเป็นที่น่าภาคภูมิใจ ถึงแม้จะไม่ได้ถ้วยช่วงปีใหม่เหมือนกับครั้งที่ผ่านมาก็ตาม อย่างที่แป้งพูดเสมอ ฟุตบอลไทย ความภาคภูมิใจของทุกคนจะอยู่ได้ ก็ด้วยผู้เล่นคนที่ สิบสอง หรือแฟนบอลชาวไทย ถือเป็น dream final ในรอบ สิบสี่ ปีที่เราได้เจอกับเวียดนาม แป้งขอขอบคุณจากใจจริงๆ ดีใจมากๆ ขอบคุณจริงๆค่ะ มาดามแป้งกล่าวปิดท้าย เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งเจ้าหญิงของวงการฟุตบอล ที่ทั้งสวยทั้งเก่งและรวยจนหูอื้อกันไปเลยค่ะ